สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เอานะครับ ช่วงนี้ก็ติดลมดูจังหน่อยครับพี่น้องบ่เฮ็ดหยัง หาดึงตลอดในกัน นะครับดึงกันไปดึงกันมาอยู่ว่าปานนี้ล่ะ ตกอัน หูน้ำครับ ปันหน้าดำครับ เอาเฮ็ดหน้าน้ำกันลมดูจังหน่อยแหละพี่น้อง เป็นเรื่องธรรมดา โอ้ยเสียงโหดเลย แต่ว่าเป็นไปได้ก็ถอดแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะจังสิ จังสิมันจังสิเบาจังหน่อยครับจริงๆปันหน้าหนามเลยถอดใบมีดออก ปีนี้คนเฮ็ดหน้าน้ำหลายครับ เพราะว่าฝนมาเร็ว หว่านข้าวหว่านบ่ทันครับอุ๊ยอุ๊ย ผู้ใดที่หว่านก่อนก็ ส่วนมากก็ ตายเบิดครับฝนมันทิ้งช่วงโดนหลาย บัดห่ามันเล็งมันก็เล็งเล็งโพดนะ ฝนก็ได้บ่เป็นดอกพี่น้อง เฮ็ดนาก็เพราะบ่นั้นปลูกมันก็ สามเอาอยู่ว่าซั่น ผู้ใดบ่สามก็ซื้อลำมันปลูกใหม่เบิดครับ โอ้เสียงนี่อย่างลั่นเลย เก้าห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ รุ่นยอดนิยม รถเป็นรถที่พอดีใส่ครับ รถกลางๆเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้สบาย ปั่นไร่ปั่นนาครับพอดี แบบเฮ็ดนาเจ้าของสิบ่บ่แบบ ไปรับจ้างก็ได้คือกันครับพี่น้องเหมาเป็นชั่วโมงเอาเอ้ยเหมาเป็นเป็นเป็นงานไปเลยนะ อันนี้ชั่วโมงก็ ชั่วโมงละสี่ร้อยครับ ก็พอดี เป็นรถที่พอดีครับ ยกล่องขุดมันนี่พอดีแฮง บ่ใหญ่โพดบ่น้อยโพดครับ โอ้ยเสียง โรตารี่ตาสร้างครับ เมตรแปดสิบสาม รุ่นนี้ ฝาเป็นยาวๆครับ แต่ว่ามันเกียร์เกียร์หาบดีครับรุ่นนี้ ฝากระหนาครับ ผมว่าหนาก็ตัวเก่าอยู่ ฝามันก็ส่งยาวกว่ากันจังหน่อยครับ หรือซ้ำกันบ่ <laughs> ผมก็จำบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ พอโรตารี่ผมเป็นโรตารี่หน้าสานะก็สิเข้าระแบบกับตัวนี้ แต่ว่าคล้ายๆกันแล้วครับโรตารี่บ่ต่างกันดอก ปันหน้าดำไร่ละสามร้อยห้าสิบครับ เดี๋ยวนี้งานไถนะครับงานปั่น บ้านผมตอนนี้ไร่ละสามร้อยห้าสิบครับ บ่รู้ว่าทั้งอื่นมันเฮ็ดไร่ละจักบาท แต่ว่าเพิ่มขึ้นมาอีกครับไร่ละห้าสิบบาทเพราะว่า ราคาน้ำมันแพงหลายครับ เพิ่นพาขึ้นก็ขึ้นเอาพี่น้องบ่แม่นว่าเจ้าของตั้งขึ้นเอาเด้เขาเจ้าพาขึ้นครับ ในบ้านเขาเจ้าขึ้นเบิดครับก็เลยขึ้นนำเพิ่น โอ้ทางผมก็ดึงกันครับคุณ พี่แจ็ค ขาดหน้าครับขาดไปขาดมาสิมันเครื่องนอกคือ ไร่ละสามร้อยห้าสิบขุดมันไร่ละสามร้อยห้าสิบ อ่ายกล่องก็สามร้อยห้าสิบครับไถพ่วนสามร้อยห้าสิบ ไถผานบุกเบิก ไถผานบุกเบิกนี่ไร่ละเอ่อสี่ร้อยครับ สี่ร้อย งานชั่วโมงก็ชั่วโมงละสี่ร้อยครับ แต่ว่าดูทางอื่นมันมันเฮ็ดอะไรเท่าไหร่เนาะลางคนอาจจะแล้วแต่บางพื้นที่ครับบางพื้นที่มันก็ได้แพงบางพื้นที่มันก็ได้ถูกครับ เฮ็ดบ่คือกันแต่ละหม้อง แต่ว่าถ้าเป็นงานรถใหญ่ก็ชั่วโมงก็ ชั่วโมงละเจ็ดร้อยครับ รถไถใหญ่ อ่างานไถผานบุกเบิกนี่ไร่ละหกร้อย นะครับสำหรับรถใหญ่เด้ อ่างานไถพรวนนี่สามร้อยห้าสิบครับสำหรับรถน้อย แต่ถ้าว่าถ้าเป็นรถรุ่นนี้ครับชั่วโมงละ สี่ร้อยบาทครับพี่น้องบ่รู้ว่าถึงหรือแพงนะครับ แต่ว่าทางอื่นก็เจ้าก็ได้ดีกว่านี้เด้แถว แล้วแต่บางโซนครับบางโซนมันก็เฮ็ดชั่วโมงละห้าร้อยก็มีหกร้อยก็มีครับแล้วแต่ พื้นที่แล้วแต่หม่องครับ เขาเจ้าอาจจะเฮ็ดค่าแบบ อ่าค่าไถถูกแต่ว่างานชั่วโมงเขาเจ้ามันเฮ็ดแพงครับมันก็บ่คือกัน <laughs> แล้วแต่พื้นที่ไผพื้นที่มันครับ เนี่ยนะครับพอได้ดึงกันไปดึงกันมาเวลาผมลมเพิ่นนี่ก็ไปดึงให้ เวลาเพิ่นลมผมก็มาดึงให้ครับ แต่แต่ว่าสิถือขั้นไหนบ้างขั้นขั้นอันนี้นะครับ เพราะว่า แบบไปดึงไว้หลายขั้นครับหุ้นกันเอาง่ายๆว่าดึง แย่งกันดึงแหละครับผู้ใดว่างก็ไปดึงให้กัน บ่บ่ค่อยดึงรับจ้างครับนอกจากแต่ว่าแบบ รถคนที่ บ่ค่อยเคยบ่ค่อยใช้กันนะครับบ่แบบ แบบว่าบ่ จั่งใดล่ะบ่เคยไปดึงให้กันจั่งซี้ก็จะเอามาจ้างไปดึงกะ ก็ไปอยู่ครับแต่ว่าบ่บ่รู้จะเอาคันเท่าใด คือจั่งไปดึงมื้อก่อนนี่รถดึงรถเพลาขาดกะ ผมบ่จักสิว่านะครับผมก็เลยว่าเอาเอาคันละห้าร้อยนะครับไปดึงนำกันสี่คันคันละห้าร้อย ก็ต่างซอยกันไปครับเพิ่นก็ เพิ่นซ่อมเพิ่นก็คือสิเบิดหลายอยู่ดอกผมเบิ่งล่ะ เพราะว่าเสื้อเกียร์แล้วมันแตกสองท่อนเลย อ่าเสื้อหม้องดุมล้อแล้วก็เสื้อไอ้เพิ่นว่าหยังล่ะใต้ฝาไฮดรอลิกนะครับแตก มันแตกสองท่อนนะครับ เราก็สิเบิดหลายเติบอยู่ดอกผมว่า สร้างศูนย์เราประเมินว่า คร่าวๆนะครับเฉพาะเสื้อมันนี่เราว่าประมาณสองหมื่นกว่านะครับ แต่ว่ามันต้องถอดภายในเช็คแล้วว่าเพราะว่าเพราะว่าล้อมันบ่หมุนเบิดสี่ล้อนะครับแล้วก็ แล้วก็ให้คำตอบบ่ได้แล้วว่ามันต้องม้างเบิ่งแล้วว่า พอดีสร้างศูนย์เพิ่นมาเบิ่งรถให้ผมพอดีมื้อนั้น เพิ่นก็ ผมก็เลยเพิ่นไปหม้องพุ่นล่ะหม้องผมดึงรถอยู่ มื้อนั้นเพิ่นก็เลยประเมินไว้ประมาณสองหมื่นกว่าแล้ววะ โอ้ เป็นตะลมใช่เนาะแถวนั้น สองหมื่นกว่าดิเราว่าเผลอๆรวมๆแล้วน่าจะประมาณอยู่สามหมื่นกว่าครับเราว่าสร้าง มันภายในมันจักตัวใดคดจักตัวใดขาดที่ครับ เพราะว่าเสื้อตัวที่มันแตกมันหลุดลงไปใส่พวกเฟืองนะครับมันเลยเฮ็ดให้ล้อมันล็อก ก็สิดึงขึ้นยากก็คือล้อมันล็อกแหละครับ ล้อล้อล็อกแล้วก็แบบล้อล้อเบิดสี่ล้อนี่คือบ่มีตัวใดขับเคลื่อนได้เลย ใส่เกียร์ก็คือแบบรถอยู่ซื่อนะครับ ล้อล็อกแบบเลยเป็นแบบว่าดึงขึ้นยากจักหน่อยครับ จ้างแมคโครเขาเจ้าก็บ่กล้าเสี่ยงครับแถวบ้านมันบ่คุ้มเวลาเพิ่นว่ามันล่มนะครับ คันแม่นเพิ่นมาก็ ก็สิเบิดหลายบาทอยู่ครับผมว่า สิบ่เป็นหมื่นบ่พี่น้องขนาด แมคโครแล่นไกลตอนนั้นรถ รถไอ้รถพ่วงรถพ่วงลุงผมเราลมอยู่กลางไหนา เราเอาขี้ไก่ลงไปเทใส่ไหนานะครับ บ่แม่นลมขี้ตมได้พี่น้องลมดินแห้งนะแบบว่ามันดินมันยุบซื่อๆ ก็เจ้าขี่แมคโครผ่านมาพอดีลากรถมา ก็เจ้าเอานำห้าพันนะครับอันนี้แค่แบบแล่นผ่านก็เจ้าสิมาบ้านนะครับคันแม่นแบบบ่แล่นผ่านนี่แบบจ้างก็เจ้าก็มาผมว่าก็เจ้าก็สิเอาหลายกว่าหันอยู่ เขาเจ้าเอานำห้าพันดึงดึงขึ้น ขนาดเขาเจ้าผ่านมานะครับ เขาเจ้าสิเมื่อบานเขาเจ้าตอน แต่แบบ ถ้ามันแบบว่าแบบบ่ผ่านเนาะพี่น้องเนาะย้ายเข้ามาเนี่ยผมว่าบ่ต่ำกว่ากว่าหลักหมื่นนะครับ คือเจ็ดแปดพันประมาณนั้นนะครับ คันเขาเจ้าเสียเอาเด้ผมว่า เพราะว่าถ้าเป็นงานแบบรถลมน้ำให้หน้าอย่างสิเขาเจ้าแมคโครเขาเจ้าก็บ่อยากเสี่ยงครับ เพราะว่าเวลาคันเขาเจ้าจมรถแมคโครเขาเจ้าเวลามันจมมันแฮ่งจมลึกครับ ผมก็บ่เคยดึงรับจ้างครับเพราะว่าก็มีพี่ๆเพิ่นบอกอยู่ว่า ประมาณแปดร้อยถึงถึงพันสองครับเพิ่นว่าค่าดึงผมก็บ่บ่เคยดึงรับจ้างเนาะ ผมก็บ่จักคือกัน รอบเดียวนี่น่าจะพอแล้วครับดินทราย ปั่นรอบเดียวจบเลยเพราะว่าเป็นหน้าไถไว้แล้วครับ ไถไว้อยู่แล้ว ไถแล้วแล้วแล้วก็ฝนตกมาใส่พอดีหญ้าบ่ทันเกิดปานใดครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง แล้วแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ